สวัสดีครับ วันนี้ Tengen Channel จะมาบอกวิธีการตั้งค่าสำหรับการแข่งขันหมากล้อมออนไลน์ by buddygo นะครับ หลังจากที่ทุกคนได้เข้าร่วมกลุ่มต่างๆ ในประเภทการแข่งขันของตัวเองตามที่ทีมงานได้จัดเตรียมไว้ ให้ค้นหา ไอ ดี ของคู่แข่งได้ในหัวข้อ Member ให้คลิกที่ชื่อของคู่แข่งของเรา แล้วกด Challenge มาตั้งค่าตามนี้ได้เลยนะครับสำหรับช่อง Total Time นั้นจะแตกต่างกันในแต่ละประเภท โดยประเภทมินิและ P Low Q ให้ตั้งเป็น สิบ นาที และประเภท Low Q และ High Q ให้ตั้งเป็น สามสิบห้า นาที สำหรับช่อง Board Size จะแตกต่างกันในแต่ละประเภทเช่นกัน โดยประเภทมินิให้ตั้งเป็นขนาด เก้าคูณเก้า P Low Q ให้ตั้งเป็นขนาด สิบสามคูณสิบสาม และประเภท Low Q และ High Q ให้ตั้งเป็นขนาด สิบเก้าคูณสิบเก้า สำหรับช่องโคมิโดยประเภทมินิให้ตั้งเป็น หนึ่งจุดห้า P Low Q ให้ตั้งเป็น สามจุดห้า และประเภท Low Q และ High Q ให้ตั้งเป็น หกจุดห้า เมื่อตรวจสอบความถูกต้องแล้ว สามารถกดปุ่ม Send Challenge เพื่อส่งคำเชิญไปยังคู่แข่งของคุณได้เลยนะครับ คุณสามารถตรวจสอบคำเชิญจากคู่แข่งของคุณได้ที่มุมขวาบน เมื่อตรวจสอบการตั้งค่าทุกอย่างแล้ว ให้กดตอบรับคำเชิญและเริ่มการแข่งขันได้เลยนะครับ